ไปผู้ที ศิลปินผู้ไทย ไปผู้ที ศิลปินผู้ไทย
ครับ แถลงข่าวครับแถลงข่าวว่าเรื่องบ่เป็นเรื่องไงเรื่องถูกยังดอก เรื่องธรรมดาครับบ่ได้จกตาเขาจกตานี่คือหยังขี้ตัวเอาอยู่บ่ โอ้ภาษาใหม่ครับภาษาใหม่ จำมาไว้เด้อผู้เฒ่าผู้แก่ครับผู้ที่บ่ทันรู้จักภาษาใหม่ จกตาคือหยังมุเจ้าว่า จกตาเนี่ยคือโกหกขี้ตัว ครับ บ่ได้ขี้ตัวครับบ่ได้ขี้ตัว ครับตอนนี้คือ มาแถลงการให้พี่น้องฟังแถลงข่าวเล็กๆน้อยๆคนว่าจกตาบ่นะว่า <laughs> ครับเอาตอนไหนหอด200ไปโอ้ยบ่ทันหอด200ขอบ่แถลงดอก หน่อยๆนึง เอา300สักไปขอคนละหนึ่งแชร์ครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับเรื่องจริงนี่กระแสข่าว ร้อนๆครับข่าวร้อนข่าวมาใหม่หมาดๆครับ ข่าวฮ้อนฮ้อน ครับข่าวไม่ได้ยินข่าวก็เลยหัวเอาซะดอก ครับอยากหูจักบ่ ครับอยากรู้เข้ามาเลยนะครับ คนละหนึ่งแชร์ครับ อยากรู้ว่าจริงหรือไม่ ครับ อยากรู้ว่าจริงหรือไม่ เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ อยากรู้ว่าจริงหรือไม่เข้ามาเลยเรื่องอย่างวะ พี่น้องสงสัย ครับ ตอนนี้คือ หนึ่ง ขอคนละหนึ่งแชร์ ตอนนี้คืออะไร ครับ ขอคนละหนึ่งแชร์ ตอนนี้คืออย่างเนาะเนาะพ่อยีวีเนาะ ครับ สีบอกสู้พี่น้องฟังครับขอมาครับขอคนละหนึ่งแชร์ครับ คนละหนึ่งแชร์ครับ ประเด็นร้อนครับแม่นบ่เหรอ ประเด็นร้อนนั้นแม่มันมาดเลย ครับพี่น้องโซลีจกตากัน <laughs> โอ้ย ข่าวไม่ครับจกตาพะนาวา บ่ได้จกตาครับเพราะวิบ่จกตา ครับประเด็นร้อนครับ บ่ได้จกตาครับอันนี้เรื่องจริงครับ ครับ ครับเข้ามาครับขอคนละหนึ่งแชร์ครับเนี่ยใกล้จะถึง200แล้ว ครับ พี่น้องคงสิงงครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับศิลปินไทยแค่ ใส่เวลาประมาณถึง10 นาทีผมประมาณ10 นาที ครับพี่น้องโสตากัน200แล้วครับ200คนแล้วครับที่เข้ามาคนละหนึ่งแชร์นะครับ คนละหนึ่งแชร์ครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ ครับข่าวประเด็นร้อนครับประเด็นร้อน ได้วัง10 นาทีเป็นต้นนี่แหละ ประมาณว่า10 นาที10 กว่า ครับที่มันเป็นเรื่องขึ้นมาพี่น้องเขาเลยจกตากันมาสั่นว่า <laughs> จกตาที่ พี่น้องแฟนเพลงก็เลยจกตากันโสรีกันก็เลยอยากมาแถลงว่า ให้พี่น้องรู้ว่าจริงหรือไม่ ข้าวอย่างนี้นี่คนก็สิงงเลยเนาะพอพี่จังมันนออย่างข้าวอย่างง้อพ่อใหญ่นี่ก็สิว่าครับคนละหนึ่งแชร์ครับ ขอคนละหนึ่งแชร์ครับสิชี้แจงสู่พี่น้องฟังเลย ครับบ่ต้องจกตากันครับ บ่ต้องพูดว่าจกตาบ่เนาะว่ามันขีดตัวบ่เนาะประมาณจังสี่เป็นไปได้หรือไม่ นะครับเป็นไปได้หรือไม่ นะครับ เป็นไปได้หรือไม่
พอถึงงานโชว์สมัย พอถึงงานโชว์สมัยแต่ก่อนที่
อ๋อ งานโชว์ครับ
57 58
งานโชว์5758นะครับ57 58 59 4 ปีหรอ5 57 58 59
6 5
60 61 เนาะ
เนี่ย
ครับ5 ปีนะครับงานโชว์ที่ผ่านมา ครับ ก็บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งเจ้าของคักแต่ สำหรับเพลงที่อลังการยิ่งใหญ่ที่สุด ตามความคิดพ่อวี่เนี่ยว่าหาคนจับตัวได้ยาก หาคนจับตัวได้ยากงานโชว์ระหว่าง ปีพ.ศ. 57 58 59 60 61นะครับ5 ปีนี่ หาตัวเทียบยาก คนที่ทำโชว์ที่ยิ่งใหญ่ อลังการที่สุดของวงการหมอลำ นะครับตามความคิดพอยีวีแล้วนี่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับงานโชว์5 ปีช่วงนั้น นะครับพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องแฟนหมอลำคงจะรู้ดีว่า ปีนั้น ระยะ5 ปีนั้น ใครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับงานโชว์อันอื่นก็ว่าใหญ่อยู่หรอกแต่ว่าในความคิดพอยีวีเนี่ยว่า มันใหญ่จริงๆอ่ะ มันใหญ่แล้วก็ ผลงานออกมาก็เป็นที่คนฮือฮาเป็นที่คนชื่นชอบก็คืองานโชว์ของศิลปินภูไทย ครับ แล้วก็ งานโชว์ของ ครูเบลอลังการโชว์ ระหว่างครูสองครูเนี่ยจากที่ ปีพ.ศ. 57 58 59 60 61ครูสองครูนี้นะครับครูสองครูนี้ ห้ำหั่นกันแบบ สุดยอดแบบฟ้าขาดไปเลย คนหนึ่งเก่งอีกทางคนหนึ่งเก่งอีกทางแต่ สามารถ ครับ พุ่ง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 ขึ้นไปเป็นคู่แข่งกันที่แบบเขาเอิ้นว่านักมวยสมจริงล่ะครับน้ำหนักเท่ากัน ครับ ศอกเข้าครับ ศอกเข้า มัด ซ้ำกันเพียบ ครูสองคู่นี่ถือว่าเป็นครูที่สุดยอดอยู่ห่วงนั่นครับ พี่น้องว่าคือพอวี่บอ สำหรับความคิดพอวี่ว่าคู่สองคู่นี่ถือว่าเป็นครูที่สุดยอดของประเทศไทยในช่วงนั้น ครับช่วงมาเห็นแต่หมอลำศิลปินผู้ไทยเนาะกับระเบียบวาทศิลป์ครับ สองครู ครูเบลครูโบครับสุดยอดมันนี่มีเขาเอ่นว่า ภาษาใหม่จกตามัน ก็เลยถามได้หน่อยว่าจกตาเนี่ยคืออย่างเฮือลูกก็เลยว่าโอ้ยบ่ฮู้จักเอาบ่ฮู้จักอีหลีครับจกตา ปานนี้ก็เลยได้หน่อยก็เลยว่าจกตาคือขี้ตัวพอคือโกหก โกหกโอ้ย เกิดมาเถ่าปะนี่บ่ทันได้ยินคำว่าจกตาจักเทื่อหัวก็ได้ยินปีนี่แหละจกตา ก็เลยฮู้ว่าคำว่าจกตาเนี่ยคือขี้ตัว บัดนี้ปีนี้ ศิลปินภูไทยมีครูฝึกไหมมีครับ ครูเอกครับ ครูเอกนี่จะเป็นคนที่สอน งานโชว์แดนเซอร์ บัดที่นี่ งานโชว์วัฒนธรรมก็จะเป็นครูเต้ยนะครับที่เฮ็ดให้วงเฮาแต่ ครับ คนที่จะมาทำช่วยเด็กก็คือ งานโชว์ครูเบลครับอลังการโชว์บ่ได้จกตาครับครูเบลมาสองเทื่อเลยเนาะ มาสองเทื่อแล้วมาสองไฟแล้วสองรอบแล้วมารอบแรกแล้วมาอีกรอบนี้เมื่อวานนี่ผมมา แม่นบ่มาอีกเมื่อวานนี้แล้วครับอันนี้ครูเบลมาครับแล้วนะครับอีก พี่น้องก็สงสัยว่าเอ้าคือเห็นลงเฟซ เขาเจ้าก็สู้กับขี้ตากัน พอวีเกิดว่าเลยว่าบ่ได้จกตาครับครูโบมาไหมมาครับ ครูโบก็มาช่วยทำครับมาช่วยครับมาช่วยพ่อวีครับปีนี้นะครับแล้วก็ครูเบลอลังการโชว์ครับพี่น้องลองคิดเบิ่งว่าระหว่างคู่สองคู่นี้ ครับมาประชันกันนะบอกมาปะทะกันแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นบนเวทีของศิลปินภูไทย พี่น้องข้อติดตาม อันนี้บริจกครับบริจกจังสี่ คันบ่จกตาเนี่ยเอิ้นอิหยัง สิให้ว่าจังได๋ก็บ่จกตาบ่ได้ตัวจังซี่แหมเป็นคำไหนมา บ่ทันมีคำมาเด้เนาะ บ่ได้ตัวเด้อนี่จังซี่นะมาแทนคำว่าจกตาจกตานี่คือตัวแล้วบ่ได้ตัวเด้อสิเป็นคำเว้าอีกคำใดอีกมาคำหนึ่งมา อยากได้มาเว้าหม่องนี้ไหม ฟันธงครับว่ารอดูรอติดตามว่าวันที่ 26 กันยา เปิดป้ายเปิดฤดูกาลของศิลปินภูไทว่าจะมีอะไรบนเวทีของศิลปินภูไทนะครับพี่น้องค่อยติดตามพี่น้องค่อยกำลังใจศิลปินภูไทในมือวันที่ 26 นะครับเด้อครับขอบคุณทั้งทั่วได้ยินแจ้งมาว่าครับทั่วทั้งกรุงเทพพัทยามา3คันรถบัสรถสองสั้นครับรถบัส2สั้นมากัน3คันตอนนี้อาจจะเป็น4 5 6 7 8คันก็ได้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแฟนคลับแฟนเพลงลูกเต้าที่จะมาให้กำลังใจพ่อใหญ่วีครับบ่มีอย่างให้เมื่อ10 นิ้วขอบคุณนะครับกราบลงแทบตักเมื่อรักแฟนเพลงขอบใจลูกเต้านะครับที่ค่อยผลักดันที่ค่อยชื่นชมที่ค่อยกำลังใจพ่อวีจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับฉากก็จะต่อเติมที่ให้มันโอเคให้มันดูได้นะครับให้มันดูแล้วโอเคตัวเก่าก็ยังเป็นพื้นฐานอยู่นะครับแล้วก็จะพยายามตกแต่งที่ให้มันดูดีแล้วก็มีจอตรงกลางด้วยนะครับ4ครับคูณ6นะครับที่เต็มรถเลยเต็มรถ6ล้อช่วงยาวเลยครับผมก็ถือว่าใหญ่พอสมควรครับระดับจอ LED นะครับมีตรงกลางแน่นอนนะครับก็ใหญ่เลยครับใหญ่แห้งครับเวทีต่ำพวกนี้เวทีนี่ต่ำไม่ได้สูงครับเขาเอิ่นมาอย่างเพียงหำยอนนี่แหละครับ <laughs> เพียงหำยอนมาสูงเครียดกับปีกาเนี่ยมันสูงมันยังเห็นสูงคือต่ำผมว่าแหละก็เลยปีนี้ก็เลยปรับเปลี่ยนลงมาให้มันต่ำให้มันดูได้นั่งดูแล้วให้มีความสุขด้วยอย่างเงี้ยข้อครับอันนี้ฝากไว้กับรักแฟนเพลงแฟนหมอลำครับให้กำลังใจกันวันที่ 26 กันยามาดูว่างานโชว์ของศิลปินไทยจะเกิดอะไรขึ้นในบนเวทีของศิลปินภูไทย ระหว่างครูโบครูเบลมาประชันกันแล้วอะไรจะเกิดขึ้นในบนเวทีศิลปินภูไทยอย่าลืมให้กำลังใจเด้อครับพี่น้องมาจากกรุงเทพว่ามีรถบัส3คันรถตู้17คันนะครับได้ยินมาม่างสั่นครับเป็นรถตู้กันรถตู้มุมนั้นมุมนี้มุมนั้นมุมนี้นะครับรถตู้กับมาหลายครับแต่ว่ารถบัสตอนนี้ได้3คันรถบัสสองทิศทางเอินสองสั้นเนาะรถบัส2สั้นครับ3คันรถแล้วนะครับตอนนี้ขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำบ่ได้จกตาเด้อครับครูเบลครูโบนะครับมาทำโชว์ให้ศิลปินไทยจริงไหมจริงครับฟันธงได้เลยฟันธงได้เลยขอบคุณทุกแรงใจครับขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำที่เข้ามาติดตามขอบคุณครับ
ศิลปินภูไทย ศิลปินภูไทย